สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะจะมาพูดถึงกันสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ต่างติดตามนะคะเราก็ต่างมีการพูดถึงนะคะอย่างช่วงนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเธอเองก็มีทั้งเพลงฮิตมีทั้งงานนะคะที่แสดงบนเวทีนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ปังมากๆนะคะมีงานเข้ามาตลอดนะคะเราก็ต้องบอกว่าคิวงานเนี่ยแน่นจริงๆนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ไปออกงานเนี่ยนะคะก็จะมีแฟนๆที่มารอรับชมนะคะที่หน้าเวทีกันเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแต่ว่าอย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าจะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำเอาครั้งนี้หลายๆคนก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนเวทีนะคะแล้วก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็แบบว่าเป็นห่วงมากๆก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะน้องเนี่ยไม่สบายนะคะด้วยความที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วช่วงนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็น ช่วงฤดูหนาวนั่นเองนะคะแล้วน้องเนี่ยไม่สบายแล้วทำให้เสียงเนี่ยหายบนเวทีนะคะก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบสงสารเธอมากๆเธอเนี่ยได้แต่ยืนร้องไห้อยู่บนเวทีแต่ว่าด้วยความที่มีสปิริตที่สูงมากๆเธอเนี่ยนะคะก็สามารถแบบว่าประคองการแสดงเนี่ยนะคะอยู่บนเวทีได้อย่างดีเลยก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยก็อดที่จะสงสารแล้วก็เป็นห่วงเธอไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันเนี่ยเยอะมากๆนะคะไม่ใช่แค่แฟนๆเท่านั้นที่ส่งกำลังใจให้กับเธอแต่ว่าพี่ๆในวงนะคะนักแสดงในวงทีมงานในวงหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะให้กับน้องอุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยได้มีการแบบพูดถึงกันนะคะแล้วก็สำหรับสาวน้อย เพชรบ้านแพงเองนะคะก็ถือได้ว่ามีแฟนคลับที่แบบว่ารอติดตามกันเนี่ยอยู่เยอะมากๆครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นนะคะเราก็ถือได้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเองเธอก็มีที่สปิริตที่สูงมากๆแล้วหลายๆคนเนี่ยนะคะก็บอกว่าถึงกับแบบว่าจะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เลยเพราะว่าเห็นถึงแบบว่าความพยายามของเธอแล้วก็ความอดทนของเธอก็ทำเอาหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจพี่ๆแดนเซอร์เองนะคะที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ถึงกับแบบว่าได้แต่เอาใจช่วยเธอนะคะแล้วก็ดูแลเธอเนี่ยดีมากๆบนเวทีนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็ได้มีการโพสต์ภาพของเธอนะคะออกมาครั้งนี้นะคะก็ทำเอาแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจนะคะเป็นห่วงเธอมากๆโดยครั้งนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนนะคะก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะแล้วก็เอาใจช่วยอุ๋งอิ๋งนะคะเพราะว่าเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นคนสดใสร่าเริงด้วยความที่เป็นศิลปินนะคะเกิดเหตุแบบนี้ก็คือแบบว่าเสียงเนี่ยสำคัญมากๆนะคะหลายๆคนเนี่ยนะคะก็แบบว่าเธอเองเนี่ยก็น่าจะเสียใจมากๆเหมือนกันก็ได้แต่ส่งกำลังใจครั้งนี้นะคะเธอก็ถึงกับกั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยนะคะถึงกับปล่อยโฮนะคะเสียน้ำตาเนี่ยออกมาเลยนะคะยังไงก็ ขออ่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่แบบว่าก็ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ทางด้านพ่อโจนะคะหรือว่าบอสโจยมนินทร์เนี่ยนะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะในวันนั้นว่าเก่งมากลูกสู้จริงๆ วันนี้ เอฟ ซี หน้าเวทีน้ำตาไหลหลายคน ซึ้งใจกับสปิริตอีหลาอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงนะคะก็เหมือนว่าครั้งนี้นะคะบอสโจเองก็ได้มีการออกมาบอกว่าขนาด เอฟ ซี นะคะที่อยู่หน้าเวทีเนี่ยก็ยังแบบว่าร้องไห้น้ำตาไหลเพราะว่าสงสารน้องอุ๋งอิ๋งไปด้วยนั่นเองนะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เกิดขึ้นนะคะหลายๆคนก็ได้แต่พูดถึงกันนะคะถือได้ว่ายังไงก็ร่วมส่งกำลังใจให้กับเธอเนี่ยกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตแล้วก็เอามาพูดถึงกันอย่างแน่นอนนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ